เพิ่นเป็นมื้อใดครับ
ว่าแม่นแม่นี่เป็นอาทิตย์
หึ
ช่วงนี้มันก็เป็นสองมื้อ
ใส่มันติดกันได้พอท้องเสีย
อืม
ครับใส่ใส่ถ่ายเพิ่น
บ่แล้ว
มันอยากแห้งแน่ล่ะบ่
เออ เพราะว่ามือ
แต่มื้อมื้อก่อนน่ะจวกแล้วบ่
มือ มือก้อนนี่มันจวาก
ไหลจวกเลยติดกันได้พอ
ครับ
เพราะว่าถ้าเพิ่น
คือการต้มจะเป็นเบิดทุกโตเลย
แม่นว่ามันถ่ายออกมานะมันมันจะถูกหญ้าถูกเฟืองถูกหยังเพิ่นก็กินเชื้อเข้าไปครับ สัมผัสเชื้อเข้าไป เชื้อ E.coli ติดกันครับ ตัวใดเป็นก่อนหมู่พอ
นี่นี่จ่อยๆ
อีแม่นี่บ่
ครับ
เออ
นี่นี่ละก่อนหมู่
เป็นแล้วบัดนี้
ผมละว่ามัน ปกติมันขี่บ่แกนบ่งัวเมียนี่ผมละว่า
แม่นมันจะไหลจวกเลยแหละ
ผมก็เลยว่ามันบ่เป็นหยังมั้งบัดเที่ยมาเบิ่งบัดเที่ยนี่มันเป็นไหลจั่ว
อืมท้องเสีย
จั่ว
ไหล ติดกันแหละ
ผ่านซุมนั้นก็เป็นบาด
เออ
เบิ่งดากดำดากหยังมันมันมัน
แม่น ติดกันอยู่แต่ว่าหากบ่ถือว่ารุนแรง ลักษณะรุนแรงแท้ๆนี่จนไหลเป็นน้ำ เปียกเลยนะ
อันนั้นล่ะผมอันวัง สามมื้อคืนหลังมันมันเป็นน้ำเลยเดี๋ยวมันจ้วออกซื่อๆจ้ว
โอ้แห้ง แต่ซุแต่ซุมเป็นน้ำลังเด้อท่าน
มันก็ไข้แน่แต่มันมันมันเป็นแต่มื้อนั้นล่ะมื้อกบมื้อคืนนี่
เออ ติดกันเชื้อ E.coli
อืม
ซุมนี้เป็นนี่บ่ซุมผู้ฟังนี่
นี่เป็นนั่นแหละ มันสิบ่ปกติสิบ่ขี้แลแต่ตัวเดียวนั่น
อ๋อ ตัวนั้นแต่ซุมน้อยนี่ก็เป็นกันบ่พอ
ครับ เป็นแม่ของแม่มันเป็นเนาะ
ครับ ติดกัน ผมว่าจะเอาน้ำยาฆ่าเชื้อมาให้ บ่ได้แวะสำนักงานก็เลย ลืมมาฮอดนี่แล้วลืม บ่เว้ามื้อวานว่าจะเอาน้ำยาฆ่าเชื้อมาให้ได้มาให้พ่นคอกทำความสะอาด ฆ่าเชื้อนำแหน่ ถ้าพอได้เขา
เฮ็บกันหลายบาทนี่
อืมถ้าพอได้เขาไป ผมว่าตั้งเมื่อวานผมว่าตั้งใจว่าจะมาเด้ผมลืมผมลวงมาเลยมื้อเช้านี้ พอได้เข้าอำเภอก็
ครับ
เอานำนี่เด้อ
ครับ
มาพ่นคอกเพิ่นนำแหน่
ให้ผู้ซอยไปเอาอยู่ดอก
แม่นให้ให้ผู้ซอยแวะเอานำเด้อ
ครับ
โอเคโอเค ครับครับเชื้อ E.coli มันติดกันแล้วลองเบิ่งแล้ว ครับ ฮะเป็นโรคท้องร่วง จากเชื้อ
เนี่ยยังอันแม่นี่ล่ะเป็นก้อนหมู่หม้อแม่นี่สิเป็นพ่ออาทิตย์ล่ะนี่
แบคทีเรีย E.coli
แต่ว่าผมที่แรกว่ามันบ่เป็น
อืม
ว่ามันปกติงัวแม่มันขี่บ่อยากแกนจักเทื่อน่ะ
อืม
บัดเทื่อ
งัวเราก็จ่อยแน่ ขาดอาหารยามนี้ยามแล้งเนาะ
ครับ
อาหารบ่เพียงพอ
บัดมา บัดมาเบิ่งคักๆบาดนี่บ่เข็บหลายบาดนี่
เห็บ เห็บก็หลายพร้อมแหล้ว
ครับ
ไข้อยู่เจ้าบ่ทันได้เป็นไข้สามมื้อไข้ขานี่ยามนี้
เออยังบ่ได้เป็นเลยไข้ขาน่ะ
อืม
ไข้ขาแข็งขาเดน่ะ
ไวรัสซุมนั้นตอนนี้มาเป็นแบคทีเรียก่อนท้องเสียนี่ ติดกันตัวนี้ติดกัน
เออ
เออ อันนี้ติดกันเดี๋ยวนี้นะโรคท้องร่วงนี่นะ
โรคตัวนี้คัน
คนเฮา
ถ้าแม่นรู้จักก็เอาออกโลดเนาะ
<laughs> ว่าแยกออกแล้วได้เพราะว่ามันติดขี้ตกมาใส่หญ้าใส่เฟืองใส่หยังนี่กิน
เอาเอาเพราะว่ามัน
สัมผัสเชื้อเข้าไปนี่
ปกติตัวนี้มันขี่มันแนวนี่อยู่แล้วน่ะนะก็สิว่ามันหุ่นเป็น
ตัวนี้ตัวนี้ขี้อันก็ถือว่าบ่แม่นว่าขี้แล้วขี้ท้องเสีย
ครับ
แต่ลักษณะท้องเสียแทนจะเป็นน้ำคือพอเว้าเหมือนที่ว่านั่นแหละ
มันจะเป็นบางมือ
ไหลโจโลออกโลดเปียก
หลังไปหันก็จะเป็นกุโตอยู่อันไหลโจกนั่น
เจียกเลยแล้ว <laughs> โอ้ยท้องเสีย
ย่างไปนั่นโจกเขาเหี่ยวนี่เด้
<laughs> เอาเอาเอาโอเค เดี๋ยวคันผู้ซอยไปเอาเอาน้ำยาฆ่าเชื้อมาพ่นทำความสะอาดคอกแหน่
ครับ
โอเคพอ